มาก่อนได้ก่อนครับ
Facelift แล้วนะคะโฉม W205
กุญแจ2ดอกคู่มือครบชุดวิ่งเพียง 50,000 โลเองนะ 50,000 โลเองนะ
กำลังพอดีขนาดกลางนะคะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพละกำลังเหลือเฟือเคยแบบลองรีวิวมาหลายคันแล้ว
เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวมาเองนี่สดๆร้อนๆเลยปู๊ดอย่างนี้เลยนะครับสนุกมาก
ดูหน้าคนนั่งนะคะพี่ตั้มใจเย็นุค่ะ
โอ้สน กมากครับเหมือนขับรถแข่งในเกมเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
คนรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับ
Mercedes-Benz C300E 2.0 AMG Sport เป็น Plug-in Hybrid นะคะปี
2020 นะครับ
2020 ค่ะ
ซึ่งค่าตัวออกห้างนะครับอยู่ที่ 2,690,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูว่านี้รถบ้านพลอยขวัญ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายเท่าไหร่กับรถเช็คศูนย์ทุกระยะ
โอ้ย
วิ่งเพียง 50,000 โลนะ
ใช่ค่ะแล้วอุปกรณ์
ครบชุดเลยครับกุญแจ2ดอกนะคู่มืออยู่นี่ครบนะครับผม
ค่ะอันนี้จะเป็นตัว Facelift แล้วนะคะโฉม W205 AMG Sport เนี่ยมันไม่ใช่ตัว AMG Dynamic นะต่างกันที่หลังคาแก้วที่เขาตัดออกไปเนาะแต่ว่าราคาเขาถูกกว่าถึง 300,000 สำหรับป้ายแดงนะคะกระจังหน้าโฉมหน้าของเขาเนี่ยฮะไฟหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นไฟ LED High Performance นะชุดตกแต่งเนี่ยเขาได้เป็น AMG Body Styling ให้ด้วยไปดูที่โครงสร้างกันก่อน
ดูโครงสร้างกัน มานะเบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับห้องเครื่องเต็มลำแบบนี้นะครับมา
แน่น
เรามาดูก่อนนะนี่ครับใสๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีขยับนะครับผมนี่รถสวยจริงแก้มสองฝั่งเหมือนกันนะครับเนี่ย mark ยังอยู่นะ marking อยู่
ใช่ค่ะ
ดูคานล่างนะครับไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยงอนะนี่เห็นไหมใสๆนะครับเนี่ยดู
ค่ะ
marking ยังอยู่นะครับผม
คันนี้บอกเลยว่าเนี้ยบที่สุดแล้วเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบนะขนาด 2.0 ลิตรเมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบ plug-in hybrid ด้วยกำลังเขาสูงสุดถึง 320 แรงม้านะ
ครับผม
แรงบิดที่ 700 นิวตันเมตรเกียร์เนี่ยเปลี่ยนจาก 7 speed มาเป็น 9 speed 9 G-Tronic ค่ะโอ้โหยาวไหม
โอ้โห ยาวมากครับผมนะมาดูด้านข้างนะครับแม็ก18นะครับ two-tone นะครับผมและพร้อมยางปี
<laughs> ค่ะ ค่ะ มิชลิน
2023 นะครับมิชลิน
ใช่
4 ล้อเลยนะครับ
ทางเข้าประตูก็จะมีอยู่แล้วนะเป็น Smart Entry Keyless เป็นแบบ
เช่นเดิม
Keyless Go ค่ะ
มา เราดูความสวยงามว่า
ใช่
เปิดมาดูด้านข้างเห็นไหม โอ้โหสวยงามเลยบอกให้วิ่งเพียง 50,000 โลเองนะ
ใช่หายากค่ะ
มาก่อนได้ก่อน
พี่ตั้มแล้วเป็นตัวสปอร์ตด้วยหายากจริง
นะ อยู่ไม่นานแน่ๆผมบอกได้เลย
<laughs>
นะหนังยังตึงๆอยู่เลยด้วยหนังแน่นๆเลยอ่ะ
อยากจะเข้าไปนั่งแล้วค่ะภายในสะอาดสะอ้านใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
นะ โอเคด้านนี้สวยงาม
อันนี้ เราแค่เช็คให้ดูเฉยๆแต่จริงๆเรามีใบตรวจสภาพนะใบ certificate นะ
ดูฮะสวยงาม
ค่ะ
อย่าไปเชื่อผมทั้งหมดอย่างที่ผมบอกผมซื้อรถกับผมนะรถบ้านพลอยขวัญมีใบ
ใช่ค่ะ
cer ให้ทุกคันนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นรถบ้านแท้ๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้ในเมื่อเป็น
มานี่ลองขึ้นไปนั่งหน่อย ครับ
C-Class ขนาดกำลังพอดีขนาดกลางนะคะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเหมือนพวกคลาสต้นๆพละกำลังอ่ะเครื่องเหลือเฟือขับดีจริงๆคันนี้เคยแบบลองรีวิวมาหลายคันแล้วจ้ะด้านหลังจะมีแอร์ตอนหลังให้ค่ะมีเรื่องของตัวม่านไฟฟ้าให้นะคะด้านหลังหลังคาแก้วไม่มีค่ะไม่ต้องมีเพราะว่าร้อน
มา
แบบนี้แหละค่ะสวยแล้ว
ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับผมเสียง
ค่ะ
C300E
ไฟท้ายแบบ LED ค่ะด้านขวาก็จะเป็น plug-in นะคะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ได้อีกนะคะวิ่งได้ไกลประมาณ 30-40 กิโลเมตรแล้วก็ใช้เวลาการชาร์จเนี่ยถ้าเป็น direct charge เนี่ยนะก็ชาร์จประมาณ 40 นาที
มา ดูตามผมมานะฝาท้ายสวยตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จนะนี่มาพร้อมครบชุดเลยนะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าสายชาร์จที่บ้านนะเป็นแบบฉุกเฉินก็จะใช้เวลาการชาร์จเนี่ยนานกว่าสายชาร์จแบบ
ครับ
wall box มันจะแบบชาร์จได้เร็วกว่าก็คือ 40 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง
ตะข่ายยังไม่ได้ใช้นะจะมีตะข่ายเกี่ยวให้นะครับอยู่ครบ
นี่แถมมาให้ครบเลย ใช่อุปกรณ์เขาอยู่ครบรถสวยรถบ้านอ่ะพี่
ฝั่งนี้สวย
นี่
เห็นไหม สวยงาม
กระจกนะทุกบานเนี่ยคือติดฟิล์มมาสวยนะมองข้างในเข้าไปไม่เห็นนะคันนี้เดิมๆจริงเพราะว่า
ครับ
50,000 โลอ่ะพี่แทบไม่ค่อยขับเลยนะจ๊ะ
นี่ครับดูเลยครับกุญแจ2ดอกนี่กุญแจ2ดอกคู่มือครบชุด
ค่ะ
นี่ นะวิ่งเพียง 50,000 โลนะ
ไปค่ะไปลองสมรรถนะหลังติดเบาะกันเหมือนเดิม
ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ C300E นะครับผม
ค่ะ
ใหม่มากต้องบอกว่าใหม่กินใหม่ยังอยู่จริงวิ่งเพียง 50,000 โลที่สำคัญอะไรมะนี่เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวมาเองนี่
ใช่ ค่ะ
เนี่ย สดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะโห
นะครับผม นะพวงมาลัยก็อย่างที่บอก3ก้านดูหรูหราเลยนะ
เดี๋ยวพี่ ใช่ เหมือน AMG เลยค่ะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบสปอร์ตท้ายตัด
ใช่ multifunction ซ้ายขวานะ
ค่ะ
paddle shift
ใช่ค่ะหน้าจอกลางที่เป็นขนาด 10.23 นิ้วแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยก็จะได้เป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยได้ตัวเดียวกันกับของ
ครับ
AMG นั่นแหละคล้ายๆกันหมดเลยอย่างที่บอกไปว่าตัดฟังก์ชันเพียงไม่กี่ตัวไป
เราลองเข้าโหมดสปอร์ตให้หน่อย
โหมดทั้งหมดจะมี 5 โหมดนะคะตั้งแต่ Eco Mode นะคะ Comfort Mode สบายๆกับ Sport Mode ค่ะแล้วก็จะมี
ครับ
Sport Plus อีกค่ะ นี่ Sport Plus ไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะอยู่บนทางโล่งๆนะเราก็จะไม่ได้ขับอะไรเร็วมากเลยไม่มากนะ
โอ้ย ปูดอย่างนี้เลยนะขับสนุกมากฟังเสียงท่อปู
ค่ะ
นโอ้โหมันมาก
เห็นไหมเดี๋ยวขอปรับโหมดมาก่อนนะคะนิ่งขับรถเร็วไม่ค่อยได้ขอปรับมาเบาๆแล้ว
นะ ผ่อนเพียง 20,000 ต้นๆโอ้โหคันนี้แบบใครหาอยู่ตั้มบอกเลยขับดีอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์เลย
แล้วดูเลขไมล์ตรงกลางเลยไหมยังอยู่ที่ 56,000 โล6,000 โลนะคะ
นะ วิ่งเพียง 50,000 กว่าโล โอ้ โหดูขับสนุกจริง
ค่ะหน้าจอควบคุมตรงกลางเนี่ยปรับได้ทุกอย่างแหละมาเลือกได้ตรงนี้เลยนะคะควบคุมผ่าน touchpad กับ controller ตัวนี้ตัวของแอร์ค่ะจะได้เป็น3โซนนะคะเป็น Thermotronic แยกอิสระด้านหลังจะเป็นเพียงแรงลมเนาะเป่าลมได้อย่างเดียวคอนโซลกลางค่ะตกแต่งด้วยลายไม้สลับตัวอลูมิเนียมนะคะที่แผงคอนโซลหน้า
ครับ เบาะก็นั่งสบายด้วยดูนี่
บอกก็เป็นแบบสปอร์ตนะคะ
ครับผม
ทำด้วยหนัง Artico นะตัวนี้เป็นแบบสปอร์ต Artico แล้วก็ไฟฟ้า
เดี๋ยวลองเชนสักหน่อยเดี๋ยวลองเชน
ค่ะ มาแล้วค่ะยังไม่ได้กดสปอร์ตใช่ไหม
โอ้โห
อันนี้พี่วิ่งในโหมดอะไรเอ่ย ดูหน้าคนนั่งนะคะพี่ตั้มใจเย็นุค่ะ
โอ้สน กมากครับเหมือนขับรถแข่งในเกมเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
โอ้มันมากมันมากผมบอกแล้ววันนี้นะครับรถบ้านแล้วรถบ้านจริงๆนะ
ไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเบาะหลังปั๊บพับได้อีกนะ60 40
ก็ดูกล้องถ่ายเห็นไหมมีหลายมิติด้วยนะ
ค่ะ
ตั้มดูแล้วนะครับเบนซ์นะครับ C300E นะครับเป็นไฮบริดนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะและ
AMG
สปอร์ตน
Sport ไม่ใช่ Dynamic นะ
ี่
ปี 2020 ค่าตัวออกห้างนะครับ 2,690,000 บาท
ค่ะ
วันนี้นะครับรถบ้านพลอยขวัญขาย
นี่
1,229,000 บาท
29,000โอ้โหหายไปคือ 60% น่ะ
นะหายไปเยอะมาก ครับผม
มากกว่า 50% นะคะ
นะ ผ่อนเพียงอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆ
1.2 ล้านก็ 20,000 นี่ถ้าไปป้ายแดงต้องผ่อน4-50,000นะคะนะ Mercedes-Benz ตอนนี้
20,000 นิดๆนะครับนะ ประวัตินะครับเนี่ยรถคู่มือแจสำรองครบนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ทุกระยะ
ใช่ค่ะ
วิ่งเพียง 50,000 โลจริงๆนะครับผมบอกงี้ผมมีแคมเปญให้พิเศษนะครับลูกค้านะครับที่มีผ่อนบัตรผ่อนรถผ่อนบ้านหรือผ่อนบัตรเครดิตนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บัตใช้ได้หมดแค่มาเช็คสิทธิ์กับตั้มถ้าใช้ได้ออกรถทันทีใช้เพียงบัตรประชาชน1ใบขับรถกลับบ้านทันทีแล้วถ้าเกิดเช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้ก็สามารถยื่นเอกสารชุดเต็มแล้วก็ได้รับรถหลังจากนั้นได้ทันทีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแคมเปญนี้ทำได้จริงนะคะสำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตเนาะผ่อนดีผ่อนตรงท่านเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานบริษัทใดๆก็ตามนะคะขอแค่เรารู้ประวัติของท่านเครดิตดีปรึกษาได้ฟรีหรืออาชีพอื่นๆก็ออกได้นะคะโทรมาปรึกษาเราได้ที่
นะครับ ครับ ครับ ถูกต้อง
0994082222 หรือโทรหาพี่ตั้มโดยตรงค่ะ
0911202384
ใช่ค่ะเรายังมีโปรโมชั่นอื่นให้อีกไหมคะพี่
จัดไปครับลูกค้าที่เป็นสลีปนะเอาสลีปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก
ค่ะ ใช่
1,000 บาทใครที่เกิดเดือนนี้หรือเดือนหน้าแจ้งได้เลยนะครับใครไม่ให้ของขวัญมาที่นี่ครับรถบ้านพลอยขวัญ
ใช่ค่ะ
ให้ของขวัญวันเกิดแน่นอน
ใช่ค่ะมาที่รถบ้านพลอยขวัญได้รถใช่
นะ ให้แบบล้นๆจุๆใหญ่ๆเลย
นอกจากได้รถสวยแล้วยังได้การดูแลคุ้มครองนะ warranty หลังการขายให้อีกนะพี่ตั้ม
มี warranty หลังการขายให้อีก2 ปี 20,000 โลนะ
โอ้โหแล้วก็คันนี้เป็น Mercedes-Benz ที่ใหม่มากนะคะปี
ครับผม
20 แล้วก็เลขไมล์เพียง 50,000 ท่านใดสนใจอยากดูรถรุ่นอื่นนะดูรถของเราทุกคันได้ที่ www.รถบ้านพลอยขวัญ .com หรือว่าตามแพลตฟอร์มอื่นๆได้หมดเลย
มาก่อนได้ก่อนครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดติดตามตั้มและนิ้งในรายการคนค้นรถว่าตั้มกับนิ้งมีรถคันไหนมานำเสนอหรือเป็นรถที่ท่านต้องการตามหาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นะวันนี้ตั้มและนิ้งรายการค้นรถไปก่อนครับ